สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้นะครับมี product ใหม่มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ product ในวันนี้นะฮะมาจากทาง Uwell นั่นเองนะครับ ในก่อนหน้านี้นะครับทาง Caliburn ก็จะออก product มานะฮะก็จะมี เอ ที แล้วก็ เอ เค ที นะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ออก product ใหม่มาอีกแล้วนะครับ มีชื่อว่า Caliburn Tenet นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูจากแพ็กเกจภายนอกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะฮะแพ็กเกจภายนอกของเขานะครับก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะฮะดูแบบว่าค่อนข้างหรูหราเอามากๆครับผม แต่ว่าตัวน้ำหนักกล่องเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบานะครับแพ็กเกจมาค่อนข้างโอเคเลย ข้างหน้ากล่องครับผมก็จะเขียนนะครับ Tenet Caliburn ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียน Caliburn Tenet Pod System ครับผมในส่วนของด้านหลังครับตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆที่เขาให้มาในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับหนึ่งเครื่องครับผมหัว pod หนึ่งชิ้นครับให้คอยมา สอง ตัวครับจะเป็น ศูนย์จุดแปด และก็ หนึ่งจุดสอง ครับผมคอยของเขาจะเป็นรหัส ยู เอ็น ทู ครับก็จะเป็นตัวเดียวกับเจ้า Caliburn จี ทู นั่นเองนะครับผมมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็ User Manual นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกในเรื่องปริมาณแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับแล้วก็ความจุน้ำยาอยู่ที่ สอง มิลลิลิตร นั่นเอง ส่วนสีที่ผมได้มาในวันนี้ฮะก็จะมีชื่อว่า Iron Grey นะครับน่าจะเป็น feel แบบสีเทาๆนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดดูข้างในกันนะครับ นี่เปิดมาเป็นประมาณนี้นะฮะข้างในเนี่ยจะบุเป็นฟองน้ำไว้นะฮะก็ดูแล้วค่อนข้างแข็งแรงนะสามารถใส่กล่องได้ไม่น่าขยับได้นะจากที่ผมลองดูก็ถือว่าโอเคเลยเปิดออกมาครับก็จะเห็นก่อนเลยครับตัวเครื่องหนึ่งเครื่องนะฮะแล้วก็จะมีคอยนะครับอีกหนึ่งชิ้น ส่วนอันนี้จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ข้างล่างมีอะไรอีกไหมผมขอดูหน่อยนะฮะอ๋อข้างล่างจะเป็นใบ User Manual ของเขานะครับโอเคก่อนไปดูตัวเครื่องเดี๋ยวดูกันในเรื่องของใบ User Manual กันหน่อยดีกว่าใบ User Manual เขาจะใส่ซองมาแบบนี้นะฮะ จะมีพวกใบ warranty card ต่างๆ ใบคำเตือนต่างๆนะฮะ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย ทางด้านซ้ายตรงนี้ครับเขาก็จะบอกเรื่องรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องนะฮะ ดูแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายกับเจ้า Caliburn จี ทู นะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับผม ก็จะมีปุ่มกดนะฮะ e-liquid window นะครับ ช่องมองน้ำยานั่นเอง แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างล่างนะฮะ Type C port อยู่ข้างล่างสุด ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นในเรื่องของสเปคตัวเครื่องนะฮะ วัสดุของเขาครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็น พี เอ ผสมอลูมิเนียมอลลอยครับผม ตัวเครื่องน่าจะเป็น feel อลูมิเนียมเลยนะอันนี้ แล้วก็ขนาดตัวเครื่องของเขาครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า คูณ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง คูณ สิบหกจุดสาม ครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ ห้า สิบจุดสี่ กรัม ความจุน้ำยาแจ้งไปแล้วนะฮะ สอง มิลลิลิตร Output Power Maximum นะครับอยู่ที่ สิบหก วัตต์ครับ ส่วนในตัวคอยเนี่ยมันใช้ได้ทั้งหมด สาม ตัวนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ของพวก Caliburn G Caliburn จี ทู นะฮะ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับอ่าโดยรวมผมมองว่าตัวนี้จะค่อนข้างคล้ายกับเจ้าตัว Caliburn จี ทู ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ มาดูกันใน part ของตัวเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ แว็บแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบด้ามมีด คิดว่าแบบนั้นฮะ ค่อนข้างเหมือนเลย พวกมีดพับอะไรพวกนี้เหมือนเลยครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยนะครับ Caliburn นะฮะ ลายเนี่ยมันดูเหมือนเก่าๆนะ มัน feel แบบเหมือนแบบถลอกถลอกแต่มันไม่ใช่นะ คือมันเป็นลายของเขานะฮะ คือจับถนัดมากๆเลยนะฮะ ส่วนอีกฝั่งนึงครับผมก็จะเป็นปุ่มกดนะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีเขียนว่า Tenet นะครับ ชื่อรุ่นของเขา แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในด้านล่างครับก็จะเป็นรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับผม ส่วนในด้านข้างตรงนี้ครับก็จะเป็นรูลมนะฮะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ และในด้านข้างส่วนที่เป็นที่จับนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะเซาะร่องมานะฮะทั้งสองฝั่งเลย การจับถือคือแบบดีมากๆครับตัวนี้ ส่วนในด้านตัวขั้วครับ อันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรผิดแปลกไปนะฮะ ก็จะมี pin สอง จุดนะครับผม แล้วก็มีรู Auto Sensor Air Flow ด้วยนะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องกันดูหน่อยแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ก็จะมีไฟกระพริบขึ้นตรงนี้นะฮะ ถ้าเรายังไม่ใส่คอยกดไป ก็จะมีการแจ้งเตือนนะฮะ มีระบบสั่นด้วยนะครับ ตัวนี้สั่นแรงด้วย ส่วนในเรื่องหัว pod และตัวคอยของเขานะฮะ คอยที่เขาใส่มาให้แต่แรกเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเจ้า ยู เอ็น ทู ศูนย์จุดแปด นะครับผม อ่า นี่นะครับ ศูนย์จุดแปด แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เขาให้มานะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ในวันนี้ผมจะใช้เป็นตัว ศูนย์จุดแปด แล้วกันนะครับผม โอเคแล้วก็แจ้งเพิ่มเติมนะฮะ หัว pod ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับ Caliburn จี ทู นั่นเองนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันดีกว่านะฮะ วิธีการเติมน้ำยานะครับ ก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ เสียบตัวคอยเข้าไปนะฮะ แล้วก็หักหัวครับ แบบนี้ครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็น้ำยาที่ผมใช้ในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเจ้า People Salt นะฮะ ตัวนี้เป็นกลิ่นสับปะรดนั่นเองนะครับผม มา โอเค แล้วก็เติมเข้าไปได้เลยนะฮะ ผมจะเติมไปสักประมาณนี้นะครับ เลยครึ่งมาหน่อยหนึ่งพอเราเติมน้ำยาเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คอยมัน connect แล้วนะครับ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแช่น้ำยาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเรามา test feel สูบกันครับกับเจ้า Caliburn Tenet นะครับผม รอสักครู่ครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็แช่น้ำยามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลอง test ทั้งสองระบบเลยนะทั้งกดสูบแล้วก็ไม่กดสูบนะฮะตอนนี้ตัวคอยผมเนี่ยเปิดรูลมหมดเลยนะฮะเปิดสุดเลยนะฮะอันนี้เน้นความโล่งไว้ก่อน โอเคมาลองเดี๋ยวเริ่มจากกดสูบดูก่อนแล้วกันครับ มาต่อกันที่ไม่กดสูบบ้างนะครับผม โอเคครับ จากที่ลองนะฮะ เอาในเรื่องของ feel กดสูบและไม่กดสูบก่อนละกันนะฮะ ผมมองว่าค่อนข้างใกล้เคียงครับ ไม่ได้รู้สึกว่าหนีกันมากนะฮะ ระหว่างกดสูบแล้วก็ Auto Sensor Airflow นะฮะ เรื่องการจ่ายไฟตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Caliburn จี ทู ครับ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยคือน่าจะเป็นเรื่องของระบบ Airflow ครับ Airflow ตัวนี้ผมจะรู้สึกว่ามีความโล่งมากกว่าครับผม และมันจะให้ในเรื่องความฉ่ำที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าครับผม เรื่องโทนกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะความรู้สึกผมเลย ส่วนในเรื่องโทนกลิ่นต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีความชัดเจนอยู่ครับ ก็เป็น feel แบบตามสไตล์ Caliburn จี ทู เลยครับ ค่อนข้างคล้ายกันเลยครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้มีความโล่งกว่าและค่อนข้างฉ่ำกว่าประมาณหนึ่งเลยครับผม ส่วน feel ปุ่มกดนะครับ จากที่ผมลองกดดูมีความแบบโอเคมากๆเลยนะ กดง่ายครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายมาก แล้วก็เซ็นเซอร์มาค่อนข้างไวมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของรูปทรงภายนอกครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้แบบว่าถูกใจแบบหนุ่มๆแน่นอนครับตัวนี้ feel แบบมีดพกมาเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบ feel แบบ Caliburn จี ทู นะฮะ แต่มีความโล่งกว่า มีความฉ่ำกว่านะครับผม ก็ลองไปหาตามกันดูได้เลยนะครับผม และก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังการรีวิวในวันนี้นะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมี product อะไรมาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีบหยิบมารีวิวเหมือนเช่นเคยเลยครับผม ยังไงวันนี้ทาง อี ซิก อี แอล เอ็ม นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ